รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ TV Thunder และสิงห์คอร์ปอเรชั่น เสนอ At Night Variety
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ At Night Variety ครับ ผมไซม่อน เครสเลอร์ครับ
ผมแม็กซี่ครับ
ครับ และตอนนี้เราอยู่ในช่วง Eat Online ครับผม อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะ ในช่วง Eat Online เนี่ย
อืม
ในเมื่อเขาไม่มีหน้าร้าน หน้าร้านเขาเป็นโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นตาม IG Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อินสตาแกรม
ในเมื่อเขาไม่มีหน้าร้าน แต่ยอด Follow เป็นหมื่น
มีแค่รูปนะ
เพราะอาหารน่ะ
แค่รูปสองสามรูปนี้ไป
ใช่
follow เป็นหมื่น
มันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่มันสมอง
อ๋อครับ
คือมันสามารถสร้างขึ้นมาได้ ของพวกนี้ไม่มีหน้าร้านก็ดังได้ครับผม
อืม
และ Eat Online ในช่วงนี้แน่นอนครับ เราจะมาปลุกเขาถึงบ้านและนี่ตอนนี้อยู่บ้านของเขาแล้ว
เราบุกก่อนบุกแล้วค่อยปลุก
ตอนนี้เราบุกมาแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ตื่น
อ่า วันนี้เรามี chicken cone ครับพี่ไก่ทอดใส่โคน
Chicken Cone
Chicken cone ครับ
นึกภาพไม่ออกอะ
ต้องไปดูพี่เดี๋ยวผมไปปลุกเขาก่อนดีกว่า
ได้เดี๋ยวพี่นั่งรอโซฟาสบายๆแล้วกันแม่ไปปลุกเขา
อ่า เฮ้ย มันไม่ให้เกียรติเขาหรือเปล่า
เอาเหรอ
เออไปด้วยกันเออไป
เราไปเหรอ งั้นรอสักครู่ด้วยฮะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็ปลุกเขามาเรียบร้อยนะครับ
ครับ จะมากินไก่
ครับผม
ครับผมอ่ะโอเค ชื่อร้านนี่คือชื่อร้านว่าอะไรครับ
Chicken Cone ค่ะ
อืม
Chicken Cone ตรงตัวเลย
ก็ตามตัวเลย
ตรงตัวค่ะ
คือมันมายังไงอ่ะ พอรวมตัวกันเสร็จปุ๊บแนวคิดมันมายังไง
แนวคิดของ Chicken Cone นะคะก็คือ
ครับ
ชอบทั้งกินวาฟเฟิลแล้วก็กินไก่ทอดอะค่ะ
เราอยากเอามารวม
ไก่
คือ
กัน
ทอด
อย่าคือ
มันเป็นอย่างนี้ทุกอาทิตย์ครับคุณผู้ชม คือธุรกิจเนี่ยตามโลกออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของชอบแล้วก็รวม mix กันแล้วก็เอามาขาย โอเค ถ้าอย่างนั้น มันมีอะไรบ้างครับปกติเนี่ยที่ทำเรามี
ครับ
ปกติที่ทำใช่ไหมคะก็จะมีตัวแป้งนะคะตัวแป้งวาฟเฟิลที่เอาไว้ทำโคน
อืม อืม
อันนี้โคนไอติมเราก็จะทำเองนะคะแล้วก็แป้งที่เราจะเอามาหมักไก่ค่ะ
อืมไก่
เพื่อทอด
อ๋อ
นี่คือเป็นส่วนของสันในไก่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ารู้ดี
น่ารู้ดีเรื่องไก่
ไก่
<laughs> รู้ดี ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าโอเค
อ่า
One, two, three, ฮะ
แล้วทีนี้ก็ทาเนย
ครับ
ค่ะ
หลักๆก็คือแป้งอเนกประสงค์แป้งอเนกประสงค์ไข่ไก่
อ๋อ อืม
นมผงกลิ่นวานิลา
อืม แล้ว
แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ
น้ำตาลนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาม้วน โคน
Yeah, M Flow. Ha! With the living legend. You hear me? Uh-huh. Let's go. Yeah, boy.
โคนนี้คือจะนุ่ม หรือว่ากรอบอะครับอ๋อ
กรอบค่ะ ค่ะ พอเราขึ้นแล้วมันจะกรอบ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้ว
สองโคน
สองโคนใหญ่ๆ ตอนนี้เราได้แป้งมาแล้ว
ครับ
อันนี้เดี๋ยวรอเซตตัวอันนี้อันใหม่ อันนี้อันเก่านี่เริ่มแข็งแล้วนะแม็กลองจับ
อือฮึ อ่า
เริ่มจะแบบ
อ่าเป็นโคนที่แข็ง
คือนี่อยากให้ได้ยินเสียงแบบมันเริ่มแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
อ่า แฉะซะหน่อย
เริ่มโอเคแล้ว
<laughs> โอเคครับมาถามเรื่องของไก่ดีกว่าครับวิธีการหมักวิธีการทำยังไงครับ
โอเค
ค่ะไก่นะคะก็คือเราจะใช้สันในไก่ค่ะแล้วก็
อืม
ผสมแป้งแป้งนี้เราจะชุบกันสองรอบนะคะ
ชุบสองรอบ
ใช่
อืม
อืม
รอบแรกเราจะเป็นแป้งเปียก
อ่ะ
อืม
แป้งเปียก
ก็คือแป้งผสมน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะใส่เกลือหรืออะไรอย่างนี้ลงไป
อืมครับ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือแป้งแห้งก็จะใส่พวกผงเครื่องเทศ
อืมก็คือพวกนี้
เฮิร์บต่างๆ
ใช่ค่ะพวกคือพวกนี้
มีอะไรบ้างครับผม
ก็คือก็จะมีปาปริก้าพริกไทยดำ
ปาปริก้าสีนี้ฮะพริกไทยดำครับผม
แล้วก็ โรสแมรี่
โรสแมรี่คือตัวไหนครับ
ตัวนี้
ตัวนี้นะอ่า
แล้วก็ไทม์
อ๋อครับผม
ก็คือใส่เครื่องเทศทั้งหมดลงไปในแป้งแห้ง
ในใช่ค่ะ
ทั้งหมดอันนี้รวมอยู่ในแป้งแห้ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับแป้งเปียกคือเราจะชุบด้านนอกอย่างเดียว
ไม่ได้เกี่ยวกับแป้งเปียกค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคถ้าอย่างนั้น เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลยนะครับ
โอเคมาครับ
นี่หมักสมุนไพรสี่อย่าง
เป็นไก่สมุนไพร
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นโคน เดี๋ยวเราจะเอาทั้งโคน
ไม่มีกลิ่นละ
แล้วก็ไก่ผักพวกซอสต่างๆเดี๋ยวช่วงหน้าฮะเราจะเอาทุกอย่างมารวมกันและเดี๋ยวไปลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงช่วงหน้าครับ
นะฮะ ช่วงหน้าครับ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
เอาละครับคุณผู้ชมครับและกลับมากับ At Night Variety Eat Online ครับผมและตอนนี้ฮะนี่ พร้อมทุกอย่างแล้ว
ไก่ก็พร้อมแล้ว
ไก่ก็พร้อมแล้วและโคนก็พร้อมด้วย
ครับ อ่า
โอเคถ้างั้นอันนี้ครับผมส่งคืนให้
ผมก็ส่งคืนให้ครับ
อ่ะ มันต้องยังไงต่อครับก็
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะใส่ผักค่ะผักนี้คือจะใส่อะไรก็ได้
อืม
วันนี้เตรียมมาก็คือ green oak นะคะ
กรีนโอ๊กนะฮะ
อ๋อคือผักเนี่ยเราไม่ได้ fix ตายตัวว่า
ใช่ไม่ได้ fix ตายตัวค่ะ
ยัดไว้ข้างล่างใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็เราจะใส่ซอส
ยัดข้างบนมั้ง
ขออนุญาตใส่มะเขือเทศนะคะ
อ๋อนี่คือซอสมะเขือเทศครับผม
อ่า ครับผม ซอสนี่ก็จะมีหลักๆก็จะมีมะเขือเทศ
อืม
มีมายองเนสค่ะ honey mustard
มีมายองเนส honey mustard อุ้ยอันนี้เด็ด
อ่าเดี๋ยว
Thousand Island
ครับผม
แล้วก็ซอสพริกค่ะ
ซอสพริกงั้นจะถามนิดนึง ระหว่างซอสแต่ละอันเนี่ยครับมันรสชาติมันแบบอ่ะมะเขือเทศกับพริกเนี่ยแยกไปเลยผมรู้อยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะผมคิดว่าคนทางบ้านก็คงแบบเฮ้ยไม่ต้องถามหรอกบอกว่ารู้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
มายองเนสด้วย
มาเยอะด้วย
รู้อยู่แล้ว
มายองเนสเลย
เมโย
อ่ะเหลือ2อันนี้
อืม
honey mustard กับอีกอันอะไรนะครับ
Thousand Island ค่ะ
อ่ะ
ซอสซึ่ง
ถ้า
รสชาติ
สำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะก็จะ
อืม
ครับ
honey mustard ค่ะแนะนำให้เป็น
อืม
honey mustard เพราะว่ามันก็จะออกรสหวาน
อืม
อืม
แต่กลิ่นมัสตาร์ดที่เผ็ดเราทำให้ไม่เผ็ด
อ่า
อื ม
ทุกคนเด็กจะได้
ก็คือ
อ๋อคือนี่คือทำเองเลยโอ้
กินได้ ใช่ค่ะผสมเองค่ะ
โอ้ homemade
อ๋อ homemade
ใช่ค่ะ
อืม
เอาเป็นว่าคือเด็กกินได้อันนี้เด็กกินได้ปกติเด็กจะกินมัสตาร์ดไม่ได้
ใช่ค่ะอันนี้
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ
และอันนี้ฮะ
Thousand ก็จะมีออกรสเผ็ดนิดนึงค่ะ
อืม
แต่
อืม
ผมชอบนะ
ก็ไม่ได้ แต่ไม่ได้ร้อนมากร้อนแรงมากเกินไป
อืม
อ่า
บางสูตรนี่คือเขาเอาอันนี้เลย ketchup ใช่ไหมครับกับมายองเนสผสมกันตีๆ
ใช่ค่ะ ใช่
เอา ketchup กับมายองเนสเหรอ
เข้าไปก็เป็นใช่ทำได้ทำได้ใช่
รวมกัน โอ
ทำได้
้
งั้นผมเปลี่ยนใจเป็นนี่แล้วกันครับ
ได้ค่ะ
อ่าโอ้โหหลายใจว่ะแม็ก
<laughs> แล้วก็
อืม
แล้วก็ใส่ไข่
I like it loud. When I enter the club, I'm with my crowd. Drinking shots and champagne, the girls get proud. Being
เอาซอสอะไรอีกไหมครับแม็ก
ไม่นะครับ
แค่นี้พอ
ชอบชอบชอบนี่นะครับ
โอเค อ่ะนี่ผมเสิร์ฟให้คุณครับ
ขอบคุณครับขอปัก
ตักให้ด้วยนี่แน่ นี่แน่อ่ะดิ
ผักเกือบตก
อ่ะ เสร็จแล้วอันแรก
ครับ
โอเคของผมอันที่สองครับ
We wanna dance till we drop. Tonight we do it all over and over again. This is nightlife. We dance under the moonlight and party till we feel high. We're ready for the good time. All over the nation, we have a celebration and Party till we feel high. We're ready for the good life. This is nightlife. We dance under the moonlight and party till we feel high.
โอเคขอบคุณครับนี่ได้มาแล้ว
ผมก็ได้แล้ว
Chicken Cone
Chicken Cone
Chicken Cone อ่าไก่กับโคน
เออ
อ่า โอเค
เราจะลองชิม
ลองไหมลองเลยไหมโอเคเดี๋ยวเราลองไปแล้วเราคุยไปด้วย
ได้ครับ ได้ จะเริ่มเลยนะฮะ
มาแม็ก
อืมกรอบมาก
ของผมมัน มะเขือเทศ
อืม
อืม อืมต้องกินผักด้วย
อืม
มันถึงจะแบบเข้ากัน
อืม
เป็นไงชอบไหม
ดีฮะเดี๋ยวขอกินตรงเนื้อโคนหน่อย อืม กลิ่นเครื่องเทศแรงมากฮะ
เป็นไงซอสที่บอกว่าราดลงไป
ดีฮะเข้ากันนะมันไปทางเดียวกัน
เผ็ดๆหรือว่า
ไม่เผ็ดเลยครับผมไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น เนื้อไก่แบบ มันพอเป็นสันในมันเหมือนไม่ใช่แบบ นุ่มๆอะครับมันคือมันยังกัดโดนเนื้อไก่นะเป็นชิ้นๆเลย
อืม มันก็เรียกมันไก่อะคุณ
บางที่มันแบบผมมีแต่แป้งนะนี่คือไก่แบบเป็นชิ้นๆเลย
อืม อืม อืม
อืม
เป็นไง
ดีฮะ
อืม หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วครับผม
หมดแล้วครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยหมดเลยทุกอย่าง
อืม อิ่มมากฮะ
หายหมดแล้วอ่ะ
ปกติขายที่ไหนครับขายยังไง
ปกติจะขายตามงานนะคะที่
อ๋อ
เรียกว่าไงตลาดนัดของคนรุ่นใหม่เลย
อ๋อเช่นแบบอาร์ตบ็อก
อ่า
ใช่
อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
แบบ art box
ที่เราไปมา
อาหารเนี่ยคือขายไก่ทอดเนี่ย ใครก็ขาย
ใช่
แต่ว่าถ้าสมมุติขายไก่ทอดแล้วมีอะไรที่มันเป็นกิมมิคแบบ แตกแยกจากคนอื่นเนี่ย
อือฮึ
มันถึงจะขายได้
ใช่ก็คือใส่ไอเดียเข้าไปนั่นเอง
ถูกไหม ใช่แล้ว feedback ครับ
อืม
feedback
feedback เป็นไงบ้าง
คนที่เขา ได้มาลองเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบความรู้สึกกลับมา
อือฮะ
ยังไงบ้าง
เขารู้สึกว่าตอนแรกเขาก็มาสังเกตดูก่อนเราขายอะไรแ
ใช
อ่
ล้วก็
่
า
แบบขายไก่เขาบอกเอ๊ะไก่เราบอกขายไก่กับวาฟเฟิลเขาก็บอกว่าไก่กับวาฟเฟิลมันเป็นยังไงเราก็บอกว่าก็เนี่ยใส่โคนเป็นวาฟเฟิลกรอบเป็นเหมือนโคนไอติมอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
อือฮึ เออ โอ้โห
เออเขาก็ชอบแล้วเขาก็แบบสนใจก็เลยซื้อ
อ่
อืม
กลับบ้านอะไรอย่าง
ก็
า
เงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกไอเดียนะฮะใส่ไอเดียลงไปแล้วคนเลยสนใจ
ใช่ create ลงไป
ถ้าเดินถือมาผมก็มองอ่ะเอาจริงผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งของแบบไม่มีแบบมีหน้าร้านโลกออนไลน์คือคนแชร์เยอะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
แบบโอ้โหแบบถ้าแบบคุณไปเปิดตามข้างถนนเนี่ยคนไม่รู้จักนะ
อืมมัน
ครับ
แต่นี่คือแบบเป็นการเปิดแบบเฮ้ยน่าสนใจแค่รูปไม่กี่รูปที่มันดูน่ากินโอ้คนไลค์เป็นหมื่น
ครับ เออ หลังจากที่เรากินไก่ในบ้านเขาเสร็จแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้เขาฝาก
จะเพ่นละ จะเพ่นละ
เราจะให้เขาฝากสักนิดนึงอ่ะถ้าจะติดตามไก่วัฟเฟิลไก่โคนนี่
ครับ อืม
Chicken Cone
อืม
ติดตามไปที่ไหนบ้างครับตอนนี้
เชิญเลยครับ
ค่ะก็ติดตามได้ใน Instagram นะคะก็คือ chickencone_th ค่ะ
อืมง่ายๆตามตัวเลย
Chicken Cone _th โอเค
th
ได้
ง่ายๆแค่นี้เรียบร้อย
ช่วงต่อไปเลยป่ะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปฮะแชร์มาพาชิมปกติเนี่ยน้องแม็กซ์จะเป็นคนพาผมไปกินตลอดแต่วันนี้ฮะวันนี้
ไอ
เดี๋ยวจัดให้
จริงป่ะ
ใช่
เด็ดเปล่า
เดี๋ยวจะพาไปร้านกู
ฮะ อะไรนะ
ร้านกูใช่ร้านกูโอเค
โอ้ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับร้านกูครับผมไป
ช่วงหน้าครับ
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม ชุดเครื่องนอนโตโต้
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมากับ At Night Variety ครับกับช่วงแชร์มาพาชิมนี่อย่างที่เราบอกกันไปทุกสัปดาห์ครับแม็ก
อืม
ร้านอะไรที่กำลังเป็นกระแสกำลังชิคกำลังเท่แชร์มา
เดี๋ยวเราจะพาคุณไปลอง
พาคุณไปลองพาคุณไปกินร้านไหนก็ได้ที่กำลังเป็นกระแสคุณแชร์มาเลยเราสองคนจะบุกไปกินนะฮะและวันนี้ฮะร้านกู
กู เออ
<laughs> กดอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้ก่อน
หมายถึงพามาร้านกู
เห็นมักอ๋อกูโรตีชาชัก
ก็เออดิ
อ๋อตกใจหมดอ๋อ
ที่นี่มีโรตีมากกว่า50แบบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในฮะว่า 50แบบเด็ดแค่ไหนแล้วคนแชร์มามีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปลองกันครับ
ครับผม ได้ครับ ไปครับ
ไปพาไปร้านกูเลย งงใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่ากูอยากรู้ป่ะ
อยากรู้ครับ
ที่เขามีชื่อว่ากูเนี่ยเพราะว่าอยากให้ความรู้สึกเวลาแบบเข้ามาในร้านกูเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบมากินข้าวกับเพื่อนและที่บอกว่าพิเศษร้านกูเนี่ยพิเศษกว่าร้านอื่นกับโรตีทั่วไปคือนี่ครับ
อืม ที่บอกว่าเมื่อกี้มี50กว่าเมนู
ดูดิ
เยอะจริง
โรตีหมดเลยเราจะบอกว่าเริ่มแรกเลยเอาไปธรรมดาก่อน
ๆอ่าฮะ
ธรรมดาแบบทั่วไปเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยนับคร่าวๆก็น่าจะเกือบ30แบบ
ครับ
และที่เด็ดกว่านั้นที่เป็นแบบ signature ก็จะนี่ฮะโรตีตูมตามเนยชุ่มฉ่ำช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 ่ำ
อืม อืม ช้ำๆตลก
ช่ำ คือมัน คือเขาบอกว่ามันจะเป็นเคยแบบกินพิซซ่าไหมมันจะมีแป้งหนาแป้งนุ่มบางกรอบ
อ่ะ อืม อ๋อหนานุ่มบางกรอบอืม
อ่ะ อันเนี้ยธรรมดาทั่วไปอันนี้เหมือนมีขอบชีสอะ
อ่ะฮะ อ๋อ
แต่เขาไม่ใช่ชีสมันเปรียบเทียบแบบพิซซ่าอันนี้เป็นเนย
อ๋อเป็นเนย
เนยจะอยู่ข้างใน
โอ้โห
เหมือนเวลาเรากินพิซซ่าแล้วมีชีสอันนี้เป็นเนยเป็นแบบ
คือทะลักออกมาเลยนะ
ใช่เป็นเหมือนขอบชีสแต่ทีนี้เป็นเนยอยู่ข้างในแน่นๆเลยมีสี่หน้านี่ก็มีแบบธรรมดามีแบบไมโลมีแบบคาราเมล
โอ้โห อืม คาราเมลด้วยโอ้โหเยิ้มเลยทีเดียว
แปลกวะล่ะคาราเมลกับเนยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบช็อกโกแลต
ครับผม <laughs>
อันนี้เป็นแบบหนานุ่ม
หนานุ่มอ่ะ
หนานุ่มแบบเยอะๆอ่ะ
แล้วบางกรอบ
บางกรอบที่นี่เขาใช้ชื่อว่าโรตีชิชู
ทิชชู่
ชิชู ไปถามเขามาแล้ว
<laughs> คือบางบางเท่าทิชชู่
ใช
อ๋อจริงเหรอ
่ จริง
อ๋อ
จริงๆ
นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
คือที่เขาใช้ชื่อว่าโรตีชิชู่เนี่ยมีหลายหน้ามากเลยต้องบอกว่ามีประมาณ10หน้า
อืม ครับ
เขาบอกว่าตอนแรกเขาทำมาเป็นแผ่นใหญ่ๆอ่ะและที่พิเศษกว่านั้นแม็กต้องไม่เคยกินโรตีที่ไหนที่เป็นแบบนี้
โอเคครับ อ่ะ มา
โรตี ไข่ดาวบวกชีส
โอ้โห นี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
งงไหมดิอ่ะดูสิจริงๆและเรื่องโรตีต้องมาคู่กับอะไร
เออเว้ย ชา
นี่ไง มาเป็นแผง
นี่
ชาชักนี่คือเมนูทั้งหมด50ถึงปะล่ะ
อ่ะเลือกให้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวจัดเลยเอาเป็นโรตีตูมตามเนยนุ่มชุ่มฉ่ำ
ช้ำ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 
ฉ่ำ <laughs> แล้วก็โรตีชิชู่วิปครีมฝอยทองบวกช็อกโกแลต
อ๋อ
ยาวมากเลย
อย่างว่า
แล้วก็อีกอันเอาเป็นโรตีไข่ดาวบวกชีส
อ่ะ
อ่ะส่วนน้ำเดี๋ยวเอาเป็นชาชักกับแม็กเอาอะไรอพอลโลเลยไหมล่ะ
เอาอพอลโลมาอพอลโลฮะ
โกโก้อพอลโลไหมล่ะ
อ่ะโกโก้อพอลโลดีกว่าครับอ่า
กินโกโก้ไหม โอเคได้
แทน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 
เอาเป็นว่านี่ครับคุณผู้ชมฮะมาครบแล้ว
อืม
อันนี้เป็นโรตีไข่ดาว
อ่ะฮะ
ชีสด้านซ้ายมือผมนี่เป็น ตูมตาม
เนยชุ่ม
โรตีตูม เนยชุ่มนุ่มแบบ
เนยชุ่มฉ่ำ
ละมุนลิ้น ช้ำๆอ่ะ
ฉ่ำฉ่ำ
แบบฉ่ำเลยอ่ะนี่ดูดินี่คือเนยหมดเลยนะ
เออ
อันนี้เป็นโรตีชิชู่
ครับผม
ก็จะเป็นแบบบางกรอบมันจะบางมากงั้นเอาไหนก่อนแม็ก
อ่าฮะ นี่เลยพี่ของคาวก่อนเลยมีไข่ดาวด้วย
งั้นเราเริ่มที่โรตีไข่ดาวชีส
อ่าฮะ
บางคนบอกไข่ดาวอยู่ไหนไข่ดาวอยู่ตรงกลางทั้งหมดนี่เลยนะ
อืมเอาละนะฮะ นุ่มนะ ไข่ขาวชัดมาก
จริงเหรอรู้สึกถึงไข่ใช่ไหม
อืม อืม แป้งอร่อยมากนะครับผมพูดเลยว่าแป้งโรตีที่นี่อร่อยจริงๆครับ
นุ่มมาก
นุ่มมากครับ
อร่อยอร่อย เรามาเจอ
อะไรนะ ตูมตาม
ตูมตาม
ชุ่มชุ่มช่ำช่ำ
เมื่อกี้เป็นไข่มาตูมไปแล้วเราเจอตูมตามมั่งนี่ตูมตาม อันนี้จะเป็นโรตีแบบถ้าเปรียบไปเหมือนพิซซ่าก็เป็นพิซซ่าขอบชีส
ขอบชีส
แต่อันนี้เป็นโรตีขอบเนย
อื้อหืออมเลย
เนยแบบล้วนเลย
ครับได้
นี่จัดแล้วนะ
อร่อยไหม ใช้ได้ไหมดี
เนยเลยแหละแบบอร่อยอ่ะ
อืม
เป็นไงล่ะเนยมันแบบ แตกในปากเลยเป็นไงโอเคนี่มาถึงอันนี้
ไฮไลท์
ไฮไลท์ และต้องบอกว่า ไม่เคยเห็นที่ไหนอ่ะจัดเลยไหม
ตอนแรก
อันนี้เป็นโรตีทิชชู่ ไส้เนี่ยเป็น ฝอยทองบวกวิปครีมบวกช็อกโกแลต
อืม
เป็นไง
กรอบ
ดีไหม ต้องลองต้องลองผมก็บอกว่ามันเจ๋งจริงๆ แต่ว่าชิ้นจะใหญ่นิดนึง อืม ไม่เคยคิดว่า ฝอยทองมันจะเข้ากับโรตี
<laughs> จริง
จริงไหม
จริง
ฝอยทองแล้วก็ช็อกโกแลต
วิปครีมด้วย
วิปครีม สุดท้าย
เริ่มคอแห้งแล้ว
มาร้านนี้ โรตีมันต้องคู่กับเครื่องดื่ม
อืม
และเครื่องดื่มของเขาก็จะเป็นพวกไมโลกาแฟ ชา
อืม
ชัก
ก็คือเหมือนกับกาแฟไทย
ใช่
โบราณ
ชาชัก ชาเขียวเดี๋ยวนี้ก็มีชาเขียวและนี่
อืม ชาไทยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรก็ได้เนี่ยอันนี้คือเป็นโกโก้อพอลโล แต่ส่วนอันนี้เป็นชาชักแบบดั้งเดิม original
โอเคได้
ลองเลยไหม
ได้ได้ลองลองลอง อืม ดีฮะ ไม่หวานเกินไป เพราะ ข้างบนจะเป็นโกโก้แบบผสม กับนมข้างล่างคือ สมมุติถ้า
เลือกกินได้ใช่ไหม
เลือกกินได้อยากกินนมแล้วมาเปลี่ยนเป็นโกโก้ก็ไม่ขมเกินไปสลับไปสลับมา
อ๋อคือเขาจะทำเข้มๆมาเลยใช่ไหม
ใช่เข้มๆอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้เป็นชาชักเมื่อกี้ผมลองชิมแล้ว มันจะเหมือน ชารสเข้มๆอร่อยอ่ะแบบชาชักอ่ะใน
อืม อร่อยนะ
อร่อยในแบบของชาชักเลยมันจะแบบว่าจะรู้สึกของความเข้มข้นเป็นแบบชาชักที่เอาไว้กินกับโรตีเลย
<laughs> โอเค อ่า อ่า
อร่อยรสชาติดีกลมกล่อมเอาเป็นว่าตอนนี้ฮะอยู่ในร้านกู
อืม
ไหนแม็กบอกทางมาร้านกูหน่อย
ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็มาได้ที่โครงการอัลควานะครับแยกสะพานควายเปิดตั้งแต่
ครับ
11 โมงนะครับถึง 3 ทุ่มครึ่ง มาได้เลย
เปิดทุกวันด้วย
ที่นี่ ใช่ครับผม
ใครอยากมา
ก่อนถึงธนาคารออมสิน
ร้านกูก็ตามที่น้องผมบอกเลยนะครับ
ครับผม
ใช่นี่เขามี Instagram ด้วย
อ่าฮะ
กู @อารี
อ่า
ง่ายๆ
ง่ายๆเออ
กู _at_lee
เออ
อารีอ่ะกู @อารี
โอเค ง่ายๆแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
อะไรที่เป็นกระแส อะไรที่ว่าดีอะไรที่ว่าแปลกแชร์มาพวกเราจะเป็น
เด่นเท่เก๋อะไรเอามาให้หมดฮะ
ใช่ แชร์มาพวกเราจะเป็นหนูทดลองของคุณแค่แชร์มาที่ Facebook Page นะครับผมAt Night Variety จริงครับ
แต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินโรตีร้านกูกันต่อ
ครับผม
พวกเราสองคนขอลาไปก่อนครับกับรายการ At Night Variety ครับทางช่อง 5 แห่งนี้ 20:20 ถึง 20:50 ครับพบกันทุกวันจันทร์อังคารครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nightlife, we dance
กินต่อ
กินร้านกูเลย
under the moonlight and party till we feel high.
สบายใจ เอาเลย
We're ready for the good time. All over the nation, we have a celebration.